ໝານແລ້ວທຸກຄົນ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ສະບາຍດີຊ່ວງແລງໆເດີທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກະປະມານ 4 ໂມງແລງນີ້ລະທຸກຄົນເອີຍ. ຂ້ອຍກະຊິໄດ້ພາພີ່ພານ້ອງໄປຫາການເດ້ທຸກຄົນເອີຍ, ແຕ່ບໍ່ໄດ້ການຕອນນີ້ດອກ ໄປເຜີໄວ້ນະ ເພາະວ່າຝົນຕົກຢູ່ບ້ານຂ້ອຍ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ທາງຫຼັງນີ້ນະເນາະ ນີ້ ນ້ຳເລີຍ ນ້ຳເຕັມຂ້າງທາງ. ຊິໄປການນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍໜ້າຈະໄປການລະນີ້ກະ ຖືກະສອບໄປພ້ອມ. <laughs> ນີ້ ລົດໄຖລົດຈັກ ໂອ້ ແຊວໆເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໄປຫາການອຶ່ງນະ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳດຽວທຸກຄົນວ່າຊິໝານຫຼືບໍ່ເນາະ. ໄປກະໄປກັບປ້າປັນສອງຄົນ ຂີ່ລົດຈັກໄປ ວ່າຊິໄປນາຫົວໜ້າປາຊິວພຸ້ນລະ. ກ່ອນໄປກະເນາະ ຂ້ອຍກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລ້ວກະສົ່ງກຳລັງແຮງໃຈມາໃຫ້ຂ້ອຍເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາໃໝ່ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍຄລິບຕໍ່ໆໄປ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ທັງລົດຈັກລົດໄຖເຂົາເຈົ້າໄປນະ ນີ້ ໄປການນາເພີນາມັນ ແຕ່ຂ້ອຍລະມີນາຢູ່ໂຄກ ລະກໍເລີຍໄປ ວ່າຊິໄປນາຫົວໜ້າປາຊິວໄດ໋. ນີ້ ຜູ້ສາວໄປການອຶ່ງ. ເລີຍມີລົດຈັກ ຂີ່ລົດຈັກເນາະ ເລີຍມີລົດໄຖກໍລົດໄຖ. ເຮັດ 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 ແມ່ນໄດ້ພາຂ້ອຍລົງນ້ຳເດ້.
ແຫ້ງຂະໜາດເລີຍ.
ຂາມີລົມເນາະ ຕອນໜ້າເນາະ.
ໂອ້ ໄດ້ລົດໄຖດ້ວຍນະ.
ປາໂຕ ເບີເບີຣີ. ໂອ້ ຝົນຕົກລະເຢັນເນາະ ເຢັນສະບາຍ. ແດງ.
อู้รถไถนี่ก็ จะอยู่สุดทางทุกคนเอ้ย ก็ไปก้านอื่นเพราะแต่ฝนมีตก ได้อึ่งเต็มซอกเลย แวะเอาหน้าปลาซิวก่อนนี่มีแม่ทางอันนี้แวะมานี่เนาะ ตัวนี้ก็น้ำคือหลายตึกแล้วตัวนี้นะเนาะ ตอนนี้กามาฮอดแล้วทุกคนเอ้ยฮอดมงหาอยู่หากินแล้วนี่อันนี้คือเถงหน้าหัวหน้าปลาซิวเพิ่น ผู้หัวหน้าปลาซิวเพิ่นเอามาแล้วบ่อึ้งนั่น
เอาผู้เดียวกูแล
น้อย <laughs> ค่อยไปมาน้ำเจ้าได้ค่อยมาน้ำโพค่อย
แม่มือ เอาผู้เดียวนี่มือกาย
ชงไปเลยนั้นน่ะ
ส่งโทรศัพท์ไปเลยจ้ะ
มานไปเลยแน่ละมาแต่เช้านี่นะ
มามานเพิ่มาป่าไปเมื่อล่ะ
แน่นั่นล่ะนอนตื่นสาย
ลัดเพิ่
มาก็เปิดแม่จะเดินเพ่นบ่
แดนออกอะไรอย่างมาเช้าเลย
ไม่ได้ปลากระต้มไก่นี่ไก่กระยาบยาบอยู่น่ะนี่ แม่จะเดินเพ่นเพิ่นอัน ตึกจิลุงสาวนี่นะ เป็นมานบ่น้อง เป็นเนเลอร์มานบ่แม่จะเดินเพ่น ตึกจิลุงนะ <laughs> มาสายโพดบ่
มาสายโพดมาน้ำไป10 โมงน้ำยาไหลละ
น้ำลงโหยมาละ ป้าตัวบางแน่ทุกคนผายที่ค่อยหาอยู่หากินตอนนั้นนะมึงแน่น้ำทั้งหมดเต็มเลยขนาดหน้าค่อยกันยังเต็มเนาะ โอ้พังทุกคน
เต็มเลย
เสงเขตเสงอึ้งบ่พี่เลือห้องอยู่แต่ผู้ มันหาแซวแซวขนาดท่านได้คำกะ โอ้คำไม่ไหวนะทุกคน <laughs> คำไม่ไหวนี่อย่าจับนี่
หอมละ
<laughs> อึ้งโง่ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้กาเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วนะแต่ยังไม่ได้มืดคักได้ยินเสียงมันฮ้องแซวแซวเต็มแล้วทุกคนนี่ปูโคมเนาะอุปกรณ์กันแล้วก็เอาแยงกับคอง ไปเบิ่งทางห้วยพุ่นละทุกคนเอ้ยเสียงมันฮ้อง เดี๋ยวทุกคน เห็นบ่เสียงมันนะมันยังทันมีมันยังทันได้ออกมาแต่ป่ายังอยู่ป่าบ่อยู่ แต่หัวหน้าปลาซิวก็ว่าปันเฮาไปแล้วทุกคนเฮาไปป่าพุ่นคอยกับแม่สาวเดินเพ่นนะอันนังท่าอยู่แคมโห้ยนี่นะนั่นเห็นบ่น้ำพายเป็นกะเต็มเลย มันออกมากินน้ำจึงคอยจับเอากระทามันมีกันนะ แต่เสียงมันจะปู๊โคตรหลายเลยอยู่ในพุ่นนะทุกคน คือสิโหจอๆอยู่เนาะพังเสียงมันนะ แน่ ตกน้ำแล้วทุกคนเอ้ยหมานแล้วทุกคนนี่ ได้แล้วหนึ่งโต มันมีหองไหนมันขมามอยู่ หืม เออ เมาก็หลายหลาย ได้แค่หน้ากับพี่ท่านทุกคนเอ้ยมันแห่มันรัก ป๊าตกกระเบาบ่นี้นะมึงเนี่ยหนึ่งโตสองโต อึ้งไปแล้วมีพอหลายกันนี่เนาะเพราะแต่กระเบาทุกคนเอ้ยแต่ไม่เป็นเพื่อคอยอันเซอร์เกือบกันล่ะ เสียงมันก็มีได้มันห้องแถวนี้นะมีแต่อันกบหนึ่งเสียงมันห้องนะอึ้งอยู่ในเหล้าก็ยังมีออกมาอยู่ แต่กินนี้ตัวหนึงเขารอแต่นะ เห็นแล้วทุกคนเอ้ย อยู่น้ำไหนมันละลิบหมดนี่เนาะ ว้ายลิฟแล้วทุกคน จับอึ่งไม่ได้ทุกคนเอ้ยมีลิฟลงน้ำจับมากระปูแดงก่อนมาเลยนี่ เหมือนเสื้อแกงหน่อไม้ นี่ตัวผู้ ได้บ่เจ้านะ เออ กบกับเจ้าการอึ่งทุกคนเอ้ยเขากับเจ้าก็ว่าพี่ได้ ให้แล้วทุกคนเอ้ยเกจิน่า โอ้แห่ขนาดเกจิน่าทุกคนไม่ได้เห็นนะสองตัวสามตัวแต่มันแห่ จะเคบอยู่ทุกคนอันนี้นะเยอะนะ มันก็บิได้เยอะไป ป้าทุกคนมึงเนี่ยเสียงโคมนะแสงโคมเขาเจ้าหลายหลาย ได้บ่ว่าใหม่
ได้ สี่โตนึง
ได้สี่โต การเฉลยเลาะและแถวนี้บ่ มาก็เพิ่นแน่
มาเอาเขา
บางหัน ตัวใหญ่บ่หรือตัวน้อยเออ เป็นกระเสือแยงคือคอย ไอ้เจ้าโก้ก็มาได้บ่โก้ เรียกจักโต
หน้าสองตัว
เออบ่แม่นได้อจ้ะ
ได้สามตัว
น้อยบ่แม่นมาได้สามตัว แม่ก็มาบ่
ว้าว
เออ เมื่อแล้วบ่ไอ้นะ มานอนพี่บ่ เออ
มาก้อน
มึงแน่เสียงโคมนะคนหลายหลายทุกคนเอ้ย นี่ทุกคน หลังจากอันเยี่ยมของหมอหมายยาก็ยางมันนี่มานะทุกคนไปปลาเก่งนี่ โอ้มันบืนทุกคน ตั้งแต่กลางเว้นมันคนมาปลาเก่งมาอีกแล้วนี่ตัวใหญ่เติบ ปลาตัวมันบืนมาแต่พุทธแล้วโอ้ยพุละโอ้ยมองนั่นเนาะ มาแล้วได้ เอาวันนี้ก่อนปลาเข่งไม่เจอน้ำเดียวนี่ละทุกคนเลย เอาอย่างน้ำเดียวนี่เนาะ เซลเซลมีแม่นอึ่งฮ้องอยู่เนาะทุกคนเลยอึ่งฮ้องนี่นะน่าจะอยู่ในคลองในแยงเขา แสงโคมกันหลายหลาย บ่ปัน
เพิ่งรีบขึ้นเบิ่งกูนะ
ได้บ่เอ้ย
หนาวจะจอกอยู่นี่
ได้บ่อึ่งนะ
ได้ น่าจะได้โต
ได้สองตัวก็รอนึงมีอึ่งไหมหรอเสียงห้องก็
มาพอได้เชื้อมันเขา ล่ะเขาถามเมื่อได้มือได้ห้าตัว
ได้บ่เจ้านะ
ฮะ
ได้บ่
ได้ห้าตัว
เออ
พอได้เชื้อมัน ล่ะเขาถามเมื่อได้มือได้ไปไหน
<laughs>
กินข้าวก็จับ
เป็นเนเลอร์หัวหน้าไปซิว มานไปเลยแน่
ได้ล่ะ
น้อย เต็มอยู่บ่ชอบนะ
เต็มล่ะยังเชาะหนึ่ง
ว่าอีโชแล้วจักโต
ยังแขนนึงมีเต็ม จะได้มีนับ
เออ คือศิลาอยู่นะบ่คันเขาเยมข้างในมัน
ปลาก็ได้บุป้อยเด้อได้ปลาเด้อ
โอ้ทุกคนมึงแน่ ได้ลายดอกคนชื่อ
คอยดิโตฮะ
เต็มคลองจ้ะนะ
นั่น
นับบ่
อ๋อนี่เต็มคลองเลย
นับบ่หรือเท่ๆเลย
นับ
นับบ่
เอานับไปดู
หนึ่ง สอง สามมาได้ประมาณได้สี่ ห้า หก เจ็ด
มีมาเลยจนจังหนาว
แปด เก้า 10 11คลองค่อยน้ำมัน12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
ตัวนึงมีฮอต30
ตื่มเจอกันค่อยบริเป็น31
ได้31ตัวสองคนค่อยได้29ตัว กระป๋องตายแล้วเนาะ
เอ้ยเอากระปูแดงมาเว้นเจ้าของก่อนนะมันครบอึ่งไม่ใช่ละ
จริงๆ ปูแดงกับปลานะ
นี่ปูแดงอยู่ตรงนี้
ได้หลายเติบ
เดี๋ยวทุกคน มาได้ประปันไปรอบนี้ได้มุ้งแน่อึ่งนะ ได้29ตัวก็ได้2ตัวพอดีเป็น31ตัวอยู่แยงนะ นี่ พออยู่พอกินละสำนี้กะ เป็นน่ะลงน้ำเพนน้ำอึ่งนี่นะมาอยู่น้ำก็เลยเป๊ะมายีบอยู่เพนหนาวอยู่
หมูมันฮ้องเราไปละมาอีได้
ได้อยู่บ่เด้ได้อยู่บ่เด้ มาอีกแล้วทุกคน ได้อีกแล้ว แบบหมูมันฮ้อนแล้วก็มันก็มาทุกคนเลยเนี่ยนี่ ตัวแม่อันนี้นะเอเปอยู่ โอ้ ได้เคจีน่าเอาเคสขาข้ามแทนทุกคนเลยนี่เคสขาข้าม เคจีน่ามันรัก นะพู นี่ได้แล้ว กว่าสิได้ มันรักทุกคนเลย โอ้ทุกคนกระตัน ได้แล้ว อันนี้กระตันทุกคนเลย ก็ทุกคนมึงไง ย้องเลาะไปเลาะมา พบพอขี้เข็บ ตัวบักใหญ่เลย นี่ถือกระโบกไปได้ทุกคนเลยทางขี้เข็บทางกระเบา เนาะมาหาอยู่หากินเนาะ แต่คอยเซอร์อันเกือบนี่ละ
เลิกนั่น
กบนี่โยบปันลงน้ำ <laughs> ลงน้ำมีลาบซองนี่ละ งอไปงอมาโตน้ำได้น้ำอยู่พระพู เอากระหลายเลยทุกคน เกย โตลงน้ำพอแห้ง มันโยบปันลงน้ำมาลีเป๊ะคือค่ะ <laughs> เป๊ะหมดบาทนี้
ใหญ่อยู่
นี่ได้จำทุกคนเลย นี่เลาะมามือ เห็นอึ่งเลยทุกคนนี่อยู่น้ำนี่ เมาส์ก็หลายเลยทุกคนเลย
เบิ่งค่อยๆกัน
แน่ค่อยมาแล้วได้ค่อยได้
ค่อยๆก็ได้แล้วได้
นี่ปันก็ได้ตื้มแล้วก็ปูแดงค่อยไปเด้อ <laughs> เป็นเปะอีแล้วปันนะเปะอีรอบโศก
กบตัวใหญ่นึงเฮ้ย
มันรอว่าเจ้าไปที่ชื่อ
ตัว สองตัว
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะมาฮอดเทิงแล้วเนาะอึ่งกะเอามาน้ำทางแน่จากได้สักตัวเดี๋ยวมื้ออื่นจังเฮอพี่เฮอน้องเบิ่งเนาะ นี่ มีได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนนี้นะ
นับ อื่นนับมา
มื้ออื่นพุ่นละจังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันทุกคนเลย มื้ออื่นพอเดี๋ยวไม่เนาะทุกคน เอาไปตัวแบงไทยนะแม่น
เออบ่แม่น
อ๋อ แบ่งให้พี่น้องแถวคือยาแล้วกับวันนี้นะแบ่งคือแม่ยาทุกคนเลยตัวประปาดน้ำมือส่งคืออยู่บ้านบึงไม่ได้
แต่พ่อเพิ่นแบ่งอึ่งให้แม่ยาเพิ่น
เอาตัวแม่ไข่เนาะผู้เฒ่ามากินไข่ไหม
พอมากินไข่
2 3 4 5 6 7 8 9 10
พอละ10โต มีได้หลาย
10 ตัวนี่ก็นักละ
จะว่าน้องอยู่บ้านก็จะว่าได้บ่จักหายาตัวน่ะอึ่งเพิ่นเอ้ยอึ่งเฮา
ได้โดนึงไม่โดไป
พี่ตัวนะ ได้หนัก
อันนี้อึ่งหรือไส้เทาะอันนี้
ได้แต่อึ้งแม่ไข่ ขออึ้งแม่ไข่นั้นชิปตัวโลนึงส่วนอึ้งตัวผู้เนี่ยชิปปลายโลนึง
อันนี้ก็เฮากะ มันได้ไปเฮาอีนายอีกเดี๋ยวทุกคนอื่นกะ10โตได้สีเฮ็ดอยู่พวกกินมื้อเช้าเนี่ยทุกคนเอ้ยสิต้มแล้วก็เฮ็ดช้านะนี่ แล้วก็เอามือคือแม่ย่าเนี่ยก็10โตยังอยู่ขังเป็นหม้อพี่ทุกคนเอ้ยเว้นกินหลายมื้อ อันนี้น่ะเบอร์มะขามเพราะว่าหม้อนี่แม่เป็นค้างขึ้นแล้ว เดี๋ยวคอยซื้อเบอร์มะขามก่อนทุกคนเอ้ยยังซื้ออึ่งเนาะ
อะไรกำลังทำแต่ทำไมร้องแท้
นี่เดี๋ยวซื้อเบอร์มะขามก่อนทุกคนเลย โคตรแล้วได้ ซื้อเบอร์มะขามหลายๆเลยมันจะมีข้าว อีแม่ไปซื้อก้อนโหข้าแล้วก็กระเทียม เกลือเป็นโน่คอยน่ะซื้อเบอร์มะขามตำหลังยุบแล้วได้ เดี๋ยวเอาอึ่งลงก่อนทุกคนเลยพดแล้วเนาะ หลังจากเอาอึ่งเซอร์มอแล้วก็ทั้งพี่ในสภาพเม็กซิโกอัน เขตนี้ทุกคนเขตจีน่าแล้วก็เขตเลิงนี่
ปิงให้ลูกสาว
ปิงคือ ลูกสาวเพิ่น ที่ก็ยังย่างอยู่ทุกคนในเขตจีน่านะแห่เขตจีน่าเมื่อคืนนี้ทุกคนเลยคูบเอาเบียร์เกอเบียร์ได้นะเขตจีน่าน่ะหลายหลายแต่มันแห่ เขตเลิงได้3ตัว4ตัว ไปปิ้งขึ้นรถสาวไปได้สักคำตื่นมาแล้วกัน นี่ลูกสาวมันก็นั่งกระป๊อกอยู่ท่ากินอยู่นี่กะถ้ากินปิ้งเขตเวลา <laughs> ได้กินปิ้งเขตไว้แม่ปิ้งเขตเธออยู่ อีแม่ปิ้งเขตเธออยู่ล่ะไอ้แม่นด้วยจ้ะ
สบายดีป่ะลุง
ไอ้แม่นเอาน้องบ่ แม่นเอาน้องแต่ อันนี้นะคือลูกสาวข้ามนอนชนน้องพนัน ลงไปอยู่สวรรค์น้ำป้าทุกคนเอ่ยน้องมาแม่นนะ มาอยู่บ้านแล้วแบบใครดูแบบนี้เป็นท่านเป็นนี่ดูแล้วก็เลยอัน ไปอยู่สวรรค์น้ำป้าเพิ่น ยังแต่อีลาน้อยนี่อีลาน้อยดูสักคำ
เลือกกระเตาะมา
ดิสักคำเพิ่นกันนีบได้จักปิ้งสักคำกะละได้ซะเลยสองปิ้งบ่
สองปิ้ง
นี่สักคำเป็นกันปิ้ง
ตัวแม่
เดี๋ยวเฮ้ยสักคำเป็นอันเผาหม้อมาทุกคนทุกคนเนี่ยสิลงไปเอาผักสิซื้ออันสาอึ่งนะทุกคนผักโบหัวหอมแล้วก็ผักแพรวนำ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะลูกหม้อโซนแล้วนะจะได้เก็บผักก็ทุกคนเลย ผักในโซนตอนนี้กะ ตกซื้อมือวันเนี่ยทุกคนมึงเนี่ย อันนี้นะผักหอมเนาะปุ๊มีงามเลยทุกคนเดี๋ยวมันงามก็มาคิดนี่คือวิจักนี่ ก็มาคิดมันสูงผักโบ แล้วก็ผักเสริมเนาะปุ๊ เดี๋ยวบัดนี้มาเอาผักแพรวทุกคนเลยผักแพรวกะงามเลย เอาเสื้อสาต้องเสื้อผักแพรวน้ำเน่า หอม ถ้าบิเสื้อผักแพรวนะมันไม่ได้เป็นสวาทุกคนเลย ขาดไปได้จักมิด จะเป็นอันนี้เนาะบ้านคอยเอิญผักแพรวได้ บ้าน FC เอิญในเลิกอะเม้นได้เด้อทุกคน เทิมผักเทิม ขึ้นมาเถอะแล้วทุกคนนะพักค่อยเก็บกันเดี๋ยวล้างผักก่อน หลังจากขึ้นมาตะเก็บผักล้างผักแล้วทุกคนมาเบิ่งทางหม้อก่อน โอ้ทุกคนมึงแน่ หมดแล้วได้ น่าจะพ่อปรุงแล้วทุกคนเลย นี่ ต้มก็ต้มซื้อใบมะขามอ่อนอย่างดี นี่สุกแล้วว้าตอนนี้ไข่แตะละ ปรุงแล้วเนาะพอละ จะทำปรุงทุกคนเลยไปจะปิ้งเขตต่อ ส่งปิ้งเขตเป็นกัน พอไปตักเอาเสื้อถ้วยก่อน เดี๋ยวมาตักเสื้อถ้วยให้มันเย็นยังค่อยบีเนาะ มาแม่งก็จะได้ไข่มันจะได้ไข่มันเอาจานมาเสื้อ เสื้อถ้วยน้อยนี่เปล่า
เอาสองตัว
ว้าวนี่ไข่เต็มท้องเลย
สองตัว
นี่สิถ้วย
มาแม่นจ้องไข่นะ มันเริ่มมันเย็นมันเย็นอย่างนี้ นี่ ตักออกมาเสื้อถ้วยแบบนี้ทุกคนเลยล้างที่ทามันเย็นค่อยไปซอยพักก่อนเนาะ ป้าตัวทางพี่กินไข่อึ่งแล้วแซ่บบ่แม่นไข่อึ่งนะแม่น
ครับลูกเล่นข้าวไม่ค่อยเออ ข้าวกับไข่อึ่ง
นี่กับเมเทา ลาน้อยเดี๋ยวมีกินบลาน้อย การก็โทรศัพท์เวลาน้อยค่ะ แซ่บบ่แม่ไข่อึ่งนะ
แซ่บ เตะเลยทำไอ้ดีมันนี่นะไอ้เตะและดีไปเลย ให้กระเตะที่ไหน อ่ะ นี่คือผม ผมบอก
เออนะ
ซอยแล้วละพักมาบายอึ่งก่อนบัดนี้ เย็นก็ไม่เย็นไปเลยดอก ต้มมาต้องต้มมามันไปเปื่อยเนาะ นี่พอดีกินเลย โอ้ฮ้อนอยู่ กู
เออตรงนั้นมึงชวนเนี่ยตุ่มมึงชวนเลย
มาไอติมซื่อๆ บ่ไล่ไอติมคลองมาลูกเดียวบ่เป็นไร โยเต็มคลองล่ะ
เจ้าเจ้ามาลูก
เทียบบ่ล่ะ มันมาตัวมือไม่ใครนะ
แซ่บอ่ะสบายดี
ได้แล้วเราได้เครื่องถ้วยทุกคนมาปรุงก่อนมานี่ ซื้อทีหลังยังไม่เคี่ยว หอมดีเป็นแต่แซ่บดี คือชาน้องงูนี่ กดตรงนี้ ซาน้องงูน้องควายนี่อันนี้ซาอึ่งนี่ทุกคนเลยนี่ ซาอึ่งแล้วเรียบร้อย จิ้มก่อน แซ่บแซ่บ กินเลยทุกคนเลยพอดีละมันแต่ได้ทุกคนอึ่งนี่นะมึงแน่
ห้ามให้อิ่มไว้
อันนี้นะไข่อึ่งพอแม่เป็นนะกินไข่อึ่งแล้วก็อิ่มเลยนะแจ่วเป็นจำก็ไปกินก่อนแล้ว มาทุกคนกินข้าวเช้าน้ำเดียวมื้อนี้สาอึ่งได้
มาเด้อทุกคนมากินข้าวเช้าเร็วสาอึ่ง
มัน
แซ่บเนาะ
แม่อิ่มไข่
เอาสาวอึ่งแซ่บ
แม่อิ่มไข่มันนะ
คือทำบีแต่ปีนี้เนาะค่ะก็ได้กินแล้วเนาะ กินโต๊ะ
สุดเต็มโบ่งเลย แซ่บ แม่ไปได้พักกับอีกไหมแบบ
เมื่อคืนนี่เนาะ
หมดละ
เงือกนะคะ
น้ำมะขามปิ้งเอาแค่บานน้อยๆเนี่ยปิ้งเอามา มันน้อยนุ่มอยู่ปากหอมๆเลยทุกคนเลย
โอ้โหวงมัน
บงน้อยอยู่ นี่ก็ผูกไม้
อากาศก็เย็นแล้ววันนี้ ลมพัดโจ้ๆแล้ว
ตักเต็มโบ่งรถ
คนมาหาปลาเมื่อเช้า
แซ่บ
มาหาอึ่ง
หลังจากกินข้าวญาติทุกคนนะทางเตาไฟไปกับสะคำปิ้งเขตเนี่ยนะ เมื่อเช้านี้เป็นว่าปิ้งเฮาลูกเพิ่นน่ะเป็นอ่าวป่าเฮาลูกเป็นเขตนี่ย่างๆอย่างนี้น่าจะกินตอนเทงนะ เขตเหลืองเขตจีน่าเนาะหอมได้ปิ้งปิ้งเจออันเกิดเป็นโนกระเทศเป็นขันนะ แฮมแล้ว เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็นอค่อยกากินข้าวเช้าอิ่มแล้วนะกินข้าวเช้าวันนี้กับทุกคนเอ่ยกินข้าวกับสาอึ่งอึ่งที่ไปกันแต่เมื่อคืนนี้นะทุกคนไปการกะไก่เติมผู้หน้าอันเขาหัวหน้าปลาซิวผู้ทุกคนเอ่ย คอยหนามีหมานไปเลยได้อึ่ง5 ตัวประปันพื้นหมานนะโฮมเดียวก็ได้ประมาณ40นี่แหละทุกคนเลยอึ่งนะ มาแล้วก็ ยายเอ้ยยายน้องเนาะแล้วก็ปันเธออันแม่ยาอยู่บ้านบึงแน่อึ่งนั่นนะทุกคนเอ้ย ได้จำนี้นะถือว่าโอเคได้แต่ละคนนะได้ผู้ละชอง3 ตัวอึ่งนะทุกคนเอ้ยเพราะว่าฝนตกแต่เช้าเนาะละไปหาก้านเมื่อแรงน้ำมันก็ บางม่วงบางบอนมันก็แห้งนะมันก็เลยมีหมานแต่ว่าปันเป็นรอบนี้เป็นหมานได้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กาขอจบเพียงแค่นี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมและกาผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อมขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพ้อได้ไหมทุกคน บ๊ายบาย